น้องจีนอัตยาธิติกุลทำผลงานยอดเยี่ยมนะครับ ขึ้นเป็นผู้นำวันแรกของการแข่งขันกอล์ฟอาชีพหญิงไทย แอล พี จี เอ ทัวร์รายการที่ เจ็ด ที่ขอนแก่นครับ การแข่งขันกอล์ฟอาชีพสตรีรายการสิงห์ เอส เอ ที ไทย แอล พี จี เอ สองพันยี่สิบ ชิงเงินรางวัลรวม หนึ่ง ล้านบาทแข่งขันกัน สาม วันที่สนามสิงห์ปาร์คขอนแก่นกอล์ฟคลับ จบวันแรกแล้วนะครับ ปรากฏว่าน้องจีนอัตยาธิติกุล อดีตนักกอล์ฟทีมชาติไทยเจ้าของแชมป์ไทย แอล พี จี เอ สอง รายการ ทำผลงานยอดเยี่ยม สมราคาตัวเต็ง ทำไป หก เบอร์ดี้เสีย หนึ่ง โบกี้ สกอร์ ห้า อันเดอร์พาร์ หกสิบเจ็ด ขึ้นมาเป็นผู้นำ โดยมีนันทิการรักษาชัดตามมาเป็นอันดับ สอง สกอร์ตามหลัง หนึ่ง สโตรก ส่วนอันดับ สาม ร่วม สกอร์ สาม อันเดอร์พาร์ หกสิบเก้า มีถึง แปด คน ประกอบไปด้วยกัญญรักษ์ปรีดาสุทธิจิต อดีตนักกอล์ฟทีมชาติไทย เนมิสตาจันตนาเขต สิทธานาถสิงหนาถ อัสมาแมคเคนซี่ ภริมาธรรมลักษณ์ พันภกาพันธุมะบำรุง เชอร์มานสันติวิวัฒนพงศ์ และอภิชยายุบล สำหรับวันพรุ่งนี้นะครับ จะเป็นการแข่งขันในรอบที่สอง และจะมีการตัดตัวนักกอล์ฟให้เหลือ หกสิบ คน เพื่อเข้าไปเล่นในวันสุดท้าย ซึ่งแชมป์รายการนี้จะได้รับเงินรางวัลสูงถึง หนึ่งแสน บาท นิวัฒน์ สุริยะถ่ายภาพ เจษฎาเถื่อนเฉย รายงานจากจังหวัดขอนแก่น